รับไไที่โรงเรียนวัดคูเดือวิทยาคมตมเจรแมอเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีดรสวัสดิ์ที่อาคารอดีตประธานกรรมาการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดอุบลราชธานีผู้ทรงคุณวุฒิกัรมาที่การการตำรวจและกัรมาที่การวิสามันพิจารณาปัญหาการใช้ที่ดินและการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินสภาผู้แทนราษฎร เป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตรบัณฑิตน้อยรุ่นที่12ซึ่งมีนักเรียนสายชั้นประถมวัยปีที่3รับมอบวุฒิบัตรจำนวน50คนระหว่างพิธีมอบวุฒิบัตรพระสงฆ์สวดเจริญชัยมงคลคาถาโดยมีพระครูกิติสารพิม,มลเจ้าวาดวัดครูเดือเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ทั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบัณฑิตน้อยในการศึกษาต่อชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งต่อไป ดรสวัสดิ์สุทธิอาคารอดีตประธานกรรมาการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดอุบลราชธานี ผู้ส่งคุณวุฒิการมาที่การการตำรวจและการมาที่การวิสามันพิจารณาปัญหาการใช้ที่ดินและการออกเอกสารสิทธิในที่ดินสภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่าการจัดพิธีมอบบุิบัติบัณฑิตน้อยในครั้งนี้เพื่อที่จะให้เด็กได้มีการพัฒนาเพื่อซึมซรบการเรียนการศึกษาและเพื่อให้เด็กๆได้มองอนาคตว่าเมื่อโตอขึ้นจะต้องมีความคิดมีความพยายามอย่างมุ่งมั่นที่จะทําการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นซึ่งเป็นเป้าหมายของผู้ปกครองและเป็นนโยบายของทาง รัฐบาลอีกด้วยครูอาจารย์ที่สอนในโรงเรียนแห่งนี้ต้องสำเร็จการศึกษาอย่างน้อยระดับปริญญาตรีด้านประถมวัยแม้แต่พระครูกิติสารพิมลเจ้าวาดวัดคูเดือก็จบการศึกษาปริญญาโทด้านการศึกษาเช่นกันเพราะฉะนั้นในวันนี้จะเป็นวันที่ทำให้เด็กๆได้เกิดจินตนาการความรู้สึกที่เป็นเยาวชนที่มีความรู้ความสามารถเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพของชาติบ้านเมืองสืบไป สำหรับโรงเรียนวัดคูเดือวิทยาคมก่อตั้งอยู่ในวัดคูเดือบ้านคูเดือเทศบาลเมืองจารแมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีจัดตั้งเมื่อวันที่13มิถุนายนพุทธศักราช2550ตรงกับวันพุธแรม13ค่ำเดือน7ซึ่งเป็นปีอธิกา,าราศหรือ82หนขออนุญ,ญาตจัดตั้งพระครูก,กิติสารพิมลเจ้าวาดวัดคูเดือรูปปัจจุบันโดยได้พัฒนาต่อยอดจากศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ในวัดคูเดือที่มีอยู่ก่อนหน้านี้ จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาระดับประถมวัยอนุบาล1ถึงอนุบาล3ประเภทสามัญศึกษาสังกัดสำนักง,งานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนสำนักง,งานปลัดกระทรวงศึกษาธิการในส่วนภูมิภาคอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักง,งานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานีจเจริญพรวันนี้ทางวัดคุณโรงเรียนวัดคูอเดือวิทยาคมก็ได้มีโอกาสได้ จัดมอบที่วัดมอบวุติบัตรบัณฑิตน้อยให้กับนักเรียนโรงเรียนอนุบาล3ของโรงเรียนวัดคูเดือยวิทยาคมจุดประสงค์ก็เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกําลังใจให้กับเด็กนักเรียนที่จะจบะการเริ่มต้นชีวิตของการศึกษาก็คือระดับอนุบาลเพราะฉะนั้นการจัดกิจกรรมตรงนี้ก็เพื่อที่จะเป็นแนวทางที่ เขาจะเห็นความสําคัญของการจัดการศึกษาเพื่อที่เขาจะได้มีความมุ่งมั่นมีความมุมานะที่จะได้นําไปศึกษาให้ให้สําเร็จปริญญาตรีและระดับสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นความสําคัญของการจัดการศึกษาให้เด็กๆให้ลูกๆไม่ว่าจะเป็นเด็กที่ด้อยโอกาสหรือมีโอกาสแต่ทางโรงเรียนวัดคูเดืวิทยาคมของเราก็จะพยายามจัด ให้ขวัญกำลังใจทั้งเด็กและผู้ปกครองให้ดีที่สุดทุกทุกรุ่นที่ผ่านมาก็ได้จัดให้ทุกปีปีนี้เป็นปีที่12เป็นรุ่นที่12แล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องขอเจริญพรขอบคุณท่านดรสวัสดิ์สุทธิอาการท่านดรไพนณ์าสุทธิอาการ,ร,าาารและผู้มีส่วนร่วมสนับสนุนมอบทุนการศึกษาโดยเฉพาะ,ะคุณแม่ทองเล็กไม้ตราวัฒนาย เป็นผู้สําคัญอีกท่านหนึ่งที่มีส่วนร่วมในการมอบทุนการศึกษาด้วยดีตลอดมาเกือบทุกปีเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้จึงขอขอบพระคุณท,ทุกทุท่านที่ให้การสนับสนุนและก็ช่วยให้กิจกรรมนี้ดําเนินมาด้วยความเรียบร้อยด้วยดีสมบูรณ์ทุกประการก็ขอให้ทุกท่านตงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุข,ขาปะละทุกทกท่านตลอดไปเทินขอเจริญพรครับคนอื่นขอขอกราบ นมัสก,การพระคุณเจ้าหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดบ้านคูเดือผู้ในการโรงเรียนวัดคูเดือท่านพระครูจิติสารพิมลผมรู้สึกย <Okay. S 1> ินดีเป็นอย่างยิ่งครับว <Okay. S 1> ันนี้ที่ได้มีโอกาสได้มาเป็นประธานในการมอบวฏิบัตบัณฑิตน้อยให้กับโรงเรียนวัดคูเดืออีกครั้งหนึ่งจริงๆแล้วในเรื่องของการปลูกจิตสํานึกในเรื่องของการ สร้างจิตนิสัยที่รักการเรียนของเด็กนักเรียนนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ในการโรงเรียนวัดคูเดือตามที่กล่าวไปแล้วที่ท่านได้มีจิตมีเมตตาการุณาได้จัดงานครั้งนี้ขึ้นนะครับเป็นการเสริมสร้างกําลังใจให้กับนักเรียนนะครับซึ่งสําเร็จชั้นปฐมวัยที่3ได้รับวุฒิบัตรหรือเรียกว่าบัณฑิตน้อยผู้ปกครองเองก็มีความภาคภูมิใจที่ได้เห็นบรหลานของตนเอง มีความได้รับความสําเร็จนะครับก็จะสร้างนิสัยนี้ให้รักการเรียนไปในวันข้างหน้าเด็กๆก,ก็จะได้ไฟ่เรียนในระดับที่สูงขึ้นทั้งนี้เพื่อจะได้มีบทบัตรมีปริญญาบัตรเพื่อใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคตเป็นการสร้างฝันกําลังใจครับวันนี้มีความยินดีแล้วก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนและผู้ปกครองรวมทั้ง ท่านผู้มีส่วนเจ้าห้องในการจัดงานไม่ไว่าจะเป็นคณะกรรมการบริหารศึกษาครูโรงเรียนวัดครูเดือทุกท่านและก็ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในงานในวันนี้ครับ